ช่วงนี้ ช่วงโควิด <laughs> ซุมขายลอตเตอรี่ก็บ่ได้ขาย ขายบ่ออก ถือเขากักตัว ซุมซื้อเซียนหวยก็ถือกักตัวคือกัน ซุมมาจากกรุงเทพเขากักตัว14มื้อ เซียนมวยกัก14มื้อ <laughs> เซียนไก่ตีเขากักตัว14มื้อ แต่ว่าเซียนหวยนี่เขากัก45มื้อ เพราะมันบ่ออก45มื้อพุ่น <laughs> เดือนกว่า คือกัก คนก็บ่ใครไปไสมาไสดอกลำบากอยู่ ย้าน อันตราย กลัวต่อภัย คือโรคระบาด ย้านโรคระบาด ส่วนไอ้ งานก็เจดีย์ก็เจ้าก็เฮ็ดไปตามปกติ ส่วนงานเดือน6เข้าเนี่ย รอเบิ่งไปก่อนบางเทื่อก็สิได้ประกาศยกเลิกคือกัน ถ้ามันยังอยู่ในภาวะนี้ก็ประกาศยกเลิกไป แต่ว่าตอนนี้ก็รอฟังไปรอเบิ่งไป ในสถานการณ์ บ้านเมืองบ่ปลอดภัยแล้ว ก็ต้องยกเลิกไปนำมาติดโรคติดภัยอีกยากกว่าเก่าอีก วัดก็บ่เคยมีคนแล้วก็มิดคือกันไผก็ย้านคือกันเนาะ <laughs> วัดก็บ่เคยมีแขกมีคน แต่ว่าก็ทำบุญได้คือเก่าล่ะบ่มีคนก็ได้โอนเข้าเด้อ <laughs> มีหม้องโอนอยู่ หมู่สิสร้างเจดีย์ ยังโอนเข้าได้เป็นปกติอยู่ ทางอินเทอร์เน็ตเขาบ่ห้ามดอกทำบุญ ส่วนเจดีย์ก็เสาก็ได้หลายแล้วล่ะ ตกไป30กว่าต้นแล้วมั้ง เจาะแล้วไปเทแล้วไป เสาเข็ม ก็ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่หยุด งานบ่ได้หยุดดอก มันดีของเฮามันอยู่บ้านนอก มันบ่ได้อยู่สถานที่แออัดปานใด คนมาทำบุญก็จะก็ เสพเจ้าของคือกัน ระวัง แต่ว่าของเฮามันศาลามันโล่ง อากาศมันถ่ายเทสะดวกมันก็ไคอยู่ สิบ่อันตรายปานใด คันมันโรคมันอันตรายมา ของเฮาก็สิบ่อันตรายคือหมู่ดอกมันศาลามันบ่ได้แอ้ม ศาลาโล่งไปเลย อากาศถ่ายเทสะดวกอยู่ มันก็บ่แออัดนำ คนก็ยังอยากทำบุญอยู่คือเก่า ลอยหนีลักโรคระบาดมาทำบุญอยู่ได้มาตักบาตรอยู่เลย <laughs> ก็ลอยมาญาติโรคระบาดมันเห็นก็ลอยมา ลอยเอา สมัยพุทธกาลมันมายามเกิดโรคระบาดนี่ ก็เจ้าทำเข็ดเอาพังฝาเรือนว่าซั่น บ่ออกทางประตูได้พังฝาเรือนหนีไป มันจึงหวิดจากโรคระบาด สมัยพุทธกาลมันแสดงไว้เรื่องเวลาโรคระบาดมันเกิดขึ้นมา เจ้าบ่ให้ออกทางประตูว่าซั่น ให้พังฝาเรือนแล้วก็บูออกทางหลังไปเลยว่าซั่น โรคระบาดมันถ่าอยู่ประตูว่าซั่น <laughs> ลักออกมา จึงหนีพ้นโรคระบาดได้ ทำกลแบบนั้น ทำไมเฮาก็รู้จักแล้วมันมีสาเหตุแนวใดก็ ระวังรักษาเอา รักษาเอาระวังเอา สถานที่ใดอันตรายเฮาก็บ่ไป สุขภาพร่างกายก็ดูแล เพราะว่า ชีวิตน่ะเป็นของสำคัญ ทรัพย์สมบัตินั้นเป็นของภายนอก สิ่งอื่นๆเป็นของภายนอก ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดคันเฮารักษาชีวิตได้อันอื่นมันก็ค่อยมี ค่อยได้ขึ้นมา พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไว้ สละทรัพย์ เพื่อรักษาอวัยวะร่างกายเฮา พึงสละอวัยวะร่างกายเพื่อรักษาชีวิต ส่วนธรรมะนั่นเพิ่นว่าให้สละทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อรักษาเอา ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นของสูงกว่าอื่นๆอีก เพราะว่าทรัพย์นี่ มันหาได้อยู่ บ่ตายก็หาได้ ก็สละออกไป รักษาอวัยวะเฮาคันอวัยวะเฮายังครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ เฮาก็ยังแสวงหาทรัพย์ได้อีก บัดนี้จำเป็น อวัยวะบัดนี้ แขนขาตีนมือมัน อาจสิเป็นโรคเป็นภัยเพิ่นก็ว่าให้สละออกดีกว่าสิให้มันลุกลามเข้าไปทำลาย ร่างกายทั้งหมดส่วนใหญ่ ก็สละออก หนักๆเข้าบัดนี้ ร่างกาย เฮาตายจากนี้ไปแล้วมันก็สิเกิดใหม่อีกอยู่ แต่ว่าธรรมะเนี่ยบ่แม่นว่าสิเกิดมาพ้อง่ายๆว่าซั่น ธรรมะของพระพุทธเจ้า มันว่าเฮาสิเกิดมาแล้วก็ได้ประสบพบพาน ก็เลยว่าให้สละ ทรัพย์ สละอวัยวะสละแม้กระทั่งชีวิตรักษาธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่ว่าสิเกิดมาภพใดชาติใดก็สิพ้อแต่ว่าชีวิตนี่มันพ้ออยู่แล้วตายปุ๊บเกิดใหม่ก็ได้พ้ออัตภาพร่างกายอันใหม่ แล้วแต่สิไปเกิดเป็นหยังเท่านั้นล่ะ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ บ่ได้มาอยู่บ้านก็ทำบุญได้อยู่บ้านก็สวดมนต์อยู่บ้านก็ภาวนา เบิ่งเอาเขาถ่ายลงดูอยู่ดอกเขาว่า เวลาสวดมนต์เขาก็ไลฟ์สดลงไว้อยู่เขามา ถ่ายไว้ เอาบ่ได้มาสวดเขาก็เปิดฟังเอาอยู่บ้าน เปิดฟังเปิดเบิ่งสวดอยู่บ้านพุ่นล่ะ เสพเจ้าของเอา ส่วนธรรมะ คือการปฏิบัติเฮาก็ปฏิบัติอยู่บ้าน บ่มีโอกาสได้มา หรือว่ามายากมาลำบาก เฮ็ดอยู่บ้านพุ่นแหล้วเฮาเป็นแล้วมันก็บ่ยาก ไหว้พระเป็นสวดมนต์เป็นนั่งสมาธิภาวนาเป็น อยากได้ยินได้ฟังนั่นก็เปิด ใน YouTube มันนั่นบ่อึดบ่อยาก ของวัดเฮาก็เขาก็เอาลงไว้ พิมพ์เข้าไปวัดป่าหนองชาดใน YouTube มันก็โผล่ขึ้นมาละ บทสวดมนต์ก็โผล่ บทแสดงธรรมก็โผล่ ให้ได้เบิ่งอยู่ ได้ฟังอยู่ คนบ่ทันรู้จักว่าช่อง YouTube ของเฮาก็มี ของวัดป่าเฮา มีผู้เอาลงอยู่ คนบ่ทันรู้จักคนก็บ่ค่อยได้เบิ่ง บ่ค่อยได้ฟัง นี่แหละก็ฟังเอาอยู่พุ่นล่ะอยู่บ้านเฮ็ดเอาอยู่บ้าน ช่วงสถานการณ์ที่เฮาก็เซฟเจ้าของไว้ รักษาเจ้าของไว้ ว่าชีวิตมันบ่แม่นของหาง่าย <laughs> มันซื้อเอาบ่ได้ มีเงินเราซื้อเอาชีวิตไว้ได้มันก็ไข้แล้วคนรวยบ่ตายจักเทื่อ คนทุกข์ตายอย่างเดียวอันนี้มันบ่แม่นทุกข์ก็ตายรวยก็ตายเพราะฉะนั้นแทนทางใดที่สิเซฟไว้รักษาเอาไว้ได้เฮาก็รักษา ให้ถึงที่สุด อย่าประมาท เอารับพรเด้อ ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมัทิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนาลโสยะธามณิโชติลโส ยะธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปัจจายโน จาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภาลัง
ชัยยาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังอุทิจยสวา
สา วัตาสายุจา
ชีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพ
สัมมา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ละพร แต่ว่าการที่สิแคล้วคลาดปลอดภัยก็ต้องรักษาเจ้าของพรอันใดก็บ่ประเสริฐ ถ้าเฮาบ่รักษาเจ้าของเอา มันก็บ่เลิศมันก็บ่แคล้วคลาดมันก็บ่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเฮาต้องเซฟต้องรักษา